กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน การพัฒนาต่อยอดการดำเนินการจัดการพลังงานตามกฎหมายประเทศไทยไปสู่ระบบการจัดการพลังงานในระดับสากล ISO 50001 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสอง เป็นศูนย์การค้าที่มีความโดดเด่นในกรุงเทพตอนใต้ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ถนนพระรามที่สอง แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพ เป็นศูนย์การค้าในเครือบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อเป็นศูนย์การค้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดในย่านกรุงเทพตอนใต้ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสอง ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พลังงาน เพื่อช่วยลดภาระการจัดหาพลังงานของประเทศ ได้มีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคมและชุมชนในการใช้พลังงานอย่างมีระบบเกิดประโยชน์สูงสุดและยั่งยืน
การพัฒนายกระดับศูนย์การค้าให้เป็นศูนย์การค้าระดับภูมิภาค ได้รับความชื่นชมสูงสุดจากทุกคน ไม่หยุดนิ่งที่จะสร้างสรรค์ประสบการณ์แห่งความสุข เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า และตระหนักในความสำคัญของการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เรามีนโยบายด้านพลังงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และมีการตั้งคณะทำงานการจัดการพลังงาน โดยมาจากตัวแทนทุกแผนก โดยผลงานที่ผ่านมาศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสอง ได้รับรางวัล Thailand Energy Award ถึง สอง ปีติดต่อกัน ในประเภทอาคารควบคุม และประเภททีมงานอาคารดีเด่น องค์กรของเราตระหนักถึงความสำคัญของพลังงาน ซึ่งนับวันก็จะมีแต่จะน้อยลงไป ดังนั้นเราจึงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบการจัดการพลังงานไปสู่มาตรฐานสากล
ระบบมาตรฐานการจัดการพลังงาน ISO 50001 เป็นมาตรฐานสากลด้านการจัดการ มีการประกาศให้สามารถให้การรับรองได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยองค์การระหว่างประเทศว่าด้วยการมาตรฐาน International Organization for Standardization หรือที่เราเรียกโดยย่อว่า ไอ เอส โอ ระบบมาตรฐานการจัดการพลังงาน ISO ห้าหมื่นหนึ่ง มีพื้นฐานในการจัดทำระบบเช่นเดียวกับระบบการจัดการมาตรฐานสากลอื่นๆ เช่น ระบบการจัดการ ISO เก้าพันหนึ่ง และ มอก หนึ่งหมื่นแปดพัน เป็นต้น แต่ ISO ห้าหมื่นหนึ่ง เน้นด้านการจัดการพลังงาน ซึ่งกระบวนการในการดำเนินการจัดการพลังงานเป็นกระบวนการที่ให้ความสำคัญกับการปรับปรุงสมรรถนะด้านพลังงานอย่างต่อเนื่อง ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ P คือ Plan การวางแผนด้านพลังงาน ซึ่งครอบคลุมความรับผิดชอบของฝ่ายบริหารนโยบายด้านพลังงาน และการวางแผนด้านพลังงาน D คือ Do การปฏิบัติ ครอบคลุม การนำไปปฏิบัติ และการดำเนินการ C คือ Check การตรวจและเฝ้าระวัง เพื่อให้มั่นใจความคงอยู่ของระบบการจัดการพลังงาน A คือ Act การทบทวนการบริหารเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงให้ดีขึ้น
บริษัทของเราได้ผ่านการรับรองระบบการจัดการคุณภาพ ISO เก้าพันหนึ่ง ระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ISO หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง รวมถึงได้ดำเนินการตามมาตรฐานการจัดการพลังงานตามกฎหมายมาเป็นประจำทุกปี ดังนั้นเราจึงได้นำระบบการจัดการต่างๆข้างต้น มาประยุกต์รวมเข้ากับระบบการจัดการพลังงาน ISO ห้าหมื่นหนึ่ง ทั้งนี้โดยให้คณะทำงานเป็นชุดเดียวกัน มีการกำหนดวัตถุประสงค์และนโยบาย ประชุมฝึกอบรม เพื่อวางแผนในกิจกรรมต่างๆ โดยมอบหมายให้แผนกที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการตามแผนที่วางไว้ และติดตามผลนำมาวิเคราะห์ทบทวนเพื่อปรับปรุงพัฒนาต่อไป
เนื่องด้วยทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองได้มีการจัดทำระบบ ISO เก้าพันหนึ่ง และ ISO หนึ่งสี่พันหนึ่ง ไปแล้ว ทางทีมทีมที่ปรึกษาก็เลยแนะนำให้มีการ integrate ระบบ ISO ห้าหมื่นหนึ่ง รวมเข้าไปกับ ISO ที่มีอยู่ ในส่วนของระบบเอกสาร ทางทีมที่ปรึกษาก็ได้แนะนำให้ทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองนำเอกสารที่มีอยู่ในระบบ ISO เก้าพันหนึ่ง และ ISO หนึ่งสี่พันหนึ่ง เข้ามาทบทวนแก้ไข แล้วก็จัดทำเพิ่มเติมเพื่อให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของ ISO ห้าหมื่นหนึ่ง ในส่วนของการวางแผนและทบทวนด้านพลังงาน ทางทีมที่ปรึกษาก็ได้แนะนำให้ทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองนำเอาข้อมูลในระบบการจัดการพลังงานตามกฎหมายมาประยุกต์ใช้ และเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของ ISO ห้าหมื่นหนึ่ง และด้วยความมุ่งมั่นของฝ่ายบริหารและทีมทำงาน ก็สามารถพัฒนาระบบการจัดการพลังงานให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา หก เดือน ซึ่งจะเป็นแบบอย่างให้กับเซ็นทรัลสาขาอื่นต่อไป
ในระบบ ISO ห้าหมื่นหนึ่ง นั้นเราได้ integrate เข้ากับระบบ ISO เก้าพันหนึ่ง และ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง แต่มีบางส่วนที่เราต้องจัดทำเอกสารขึ้นใหม่ เช่น Energy Planning Operation Control และ Monitoring เราใช้เวลาในการดำเนินการด้านเอกสาร และการทบทวนด้านพลังงาน ประกาศนโยบายด้านพลังงาน จากผู้บริหาร และอบรมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความเข้าใจใน Procedure และ Work Instruction ก่อนเริ่มลงมือปฏิบัติงาน สำหรับกลยุทธ์ทางคณะทำงานจะมีการประชุมกันทุกสัปดาห์แบบติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะดำเนินการ
เราได้เห็นการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พลังงานของทุกภาคส่วน และที่ชัดเจนที่สุดคือ สามารถประหยัดพลังงานได้ตามเป้าหมายคือ หนึ่งจุดหก ล้านหน่วยต่อปี หรือ ห้าจุดแปด ล้านบาท
ดีใจมากค่ะที่ศูนย์การค้าของเราได้นำระบบการจัดการพลังงาน ISO ห้าหมื่นหนึ่ง มาใช้ค่ะ
ภูมิใจมากครับที่ร่วมโครงการ ซึ่งเชื่อว่าการประหยัดพลังงาน จะมีประโยชน์แก่ทุกคนครับ
ผลจากการเข้าร่วมโครงการการพัฒนาต่อยอดการดำเนินการจัดการพลังงานตามกฎหมายประเทศไทยไปสู่ระบบการจัดการพลังงานในระดับสากล ISO ห้าหมื่นหนึ่ง กับกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน และด้วยความมุ่งมั่นของผู้บริหารการร่วมแรงร่วมใจอย่างดียิ่งของทีมจัดการพลังงานและพนักงานทุกคนในองค์กรทำให้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองประสบความสำเร็จในการดำเนินการจัดการพลังงานตามมาตรฐานสากล ISO ห้าหมื่นหนึ่ง ผลสำเร็จด้านการประหยัดพลังงาน จากการดำเนินการจัดการพลังงานของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองพบว่ามีศักยภาพในการดำเนินการด้านการอนุรักษ์พลังงานคือการใช้ Ball Cleaning ในระบบทำความเย็น โดยสามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้ารวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสน กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี หรือคิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ ห้าล้านแปดแสน บาทต่อปี และมีเงินลงทุนทั้งสิ้น สองล้านแปดแสน บาท ระยะเวลาคืนทุน ศูนย์จุดสี่แปด ปี ผลสำเร็จด้านระดับมาตรฐานในการจัดการพลังงาน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองมีความพร้อมเพียงพอในการตรวจรับรองระบบการจัดการพลังงานโดยคาดว่าจะสามารถได้รับการรับรองระบบการจัดการพลังงาน ISO ห้าหมื่นหนึ่ง ปี สองพันสิบเอ็ด ภายในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ผลสำเร็จด้านการสร้างจิตสำนึกและความตระหนักในการอนุรักษ์พลังงาน พนักงานที่ควบคุมการปฏิบัติงานและบำรุงรักษาเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่มีนัยยะสำคัญต่อการใช้พลังงาน มีการดำเนินการตาม Work Instruction ในการบันทึกค่าควบคุมด้านพลังงาน และพนักงานในหน่วยงานต่างๆ ก็ให้ความร่วมมือในการอนุรักษ์พลังงานอย่างต่อเนื่อง เช่น การปิดไฟหรืออุปกรณ์เมื่อไม่ใช้งานเป็นต้น
ก็อยากเชิญชวนให้ทุกองค์กรได้จัดทำระบบการจัดการพลังงาน ISO 50001 เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กร ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ต้องขอขอบคุณพอพอและที่ปรึกษาที่ให้โอกาสเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้
และนี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จในการต่อยอดการจัดการพลังงานตามกฎหมายประเทศไทย สู่ระบบการจัดการพลังงานในระดับสากล ISO 50001